วันนี้เดินตลาดตอนเช้าเจอมะรุม เลยมาทำแกงคั่วส้มมะรุม เมนูนี้ตอนเด็กๆทานบ่อยมากเพราะมีต้นมะรุมอยู่หน้าบ้าน ไม่ได้กินมาเกือบยี่สิบปีแล้ว เมนูนี้ทำให้ย้อนถึงความหลังตอนที่ยังเป็นเด็กที่ปีนต้นมะรุมเก็บมะรุมไปแกง มาเริ่มต้นทำกันเลยครับ เริ่มต้นจากการปอกเปลือกมะรุม พยายามปลอกเปลือกสีเขียวให้ออกได้มากที่สุด บางคนแกะเอาแต่เม็ด แต่ส่วนตัวชอบแบบที่มีเปลือกมากกว่า ช่วงนี้ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ จากนั้นนำมาหั่นให้พอคำตามชอบ จากนั้นนำไปแช่น้ำ เพื่อล้างความเขียวและยางออก วันนี้ผมแกงกับปลาทูกัง เป็นปลาตระกูลเดียวกับปลาริวกิวนำมาหั่นพอคำ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อปลาอย่างอื่น หรือเนื้อกุ้งแทนก็ได้นะครับ ผมเห็นบางสูตรมีคนแกงกับเนื้อหมู ส่วนตัวคิดว่าแกงกับปลาเค็มนี่อร่อยที่สุดแล้ว ฉะนั้นตั้งกระทะนำปลาที่ได้ไปทอดก่อน สาเหตุที่นำไปทอดเพื่อเนื้อปลาจะได้ไม่เละเวลาที่เราเอานำไปแกง จากนั้นตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันและพักไว้ก่อน เริ่มขั้นตอนการแกงวันนี้เลือกใช้หางกะทิ คู่กับน้ำพริกแกงส้ม ในบางสูตรใช้น้ำพริกแกงเผ็ด ส่วนตัวชอบใช้น้ำพริกแกงส้มมากกว่าคิดว่ามันเข้ากันมากกว่า จากนั้นใส่มะรุม ปรุงรสด้วยเกลือป่น น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว พอมะรุมเริ่มสุก จากนั้นใส่ปลาที่ทอดไว้ เคี่ยวด้วยไฟอ่อน จากนั้นชิมรสตามชอบ รสชาติของแกงคั่วส้มจะมีความเปรี้ยว เค็ม และหวาน และมีความเผ็ดติดปลายลิ้น เสร็จแล้วครับแกงคั่วส้มมะรุม เมนูนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าจะให้ดีทิ้งไว้ค้างคืนแล้วค่อยนำมากิน รับรองว่าจะนัวอร่อยขึ้นมากๆ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ครัวทุลักทุเลสวัสดีครับ